จริงๆแล้วตอนนี้หลายคนรอความช่วยเหลืออยู่นะคะต้องบอกว่าแข่งกันเป็นวินาทีเลยทีเดียวค่ะคือเจ้าหน้าที่เองก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือขณะที่ชาวบ้านเองก็ต้องใช้ความอดทนอย่างหนักจะอดทนได้น้อยขนาดไหนเนี่ยคุณผู้ชมต้องคิดดูสิคะว่าคืออดทนแล้วต้องรออย่างมีความหวังด้วยกว่าจะมีเรือสักลำเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยรอแล้วรออีกนะคะเจ้าหน้าที่เองก็บอกว่าเขาเองก็พยายามแข่งขันกับเวลาเพราะต้องการช่วยเหลือชีวิตของผู้ประสบภัยทุกคนค่ะ ต้องบอกว่าเป็นนาทีชีวิตจริงๆของผู้ชายคนนี้ที่เขาหมดสติไม่มีชีพจรแล้วค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ คือเข้าไปช่วยเหลือปั๊มหัวใจจากนั้นรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลานะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง 7 โมงเช้าของวันนี้ปั๊มหัวใจกันแบบนี้บนรถพยายามที่จะไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะเช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิป่อเต็กตึงค่ะก็ระดมกำลังใช้เครื่องมือตัดถ่างเข้าไปช่วยพาตัวผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในบ้านและออกจากบ้านไม่ได้ในตัวเมืองหาดใหญ่ไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะคะส่วนฐานที่กรุงเทพเองก็กำลังเร่งบรรจุสิ่งของบรรเทาสาธารณภัยนะคะเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็เตรียมที่นำไปแจกจ่ายช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ติดค้างอยู่ตามบ้านเรือนต่างๆเช่นเดียวกับตำรวจน้ำจังหวัดสงขลาก็นำเรือไปช่วยเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางค่ะผู้ป่วยติดเตียงหญิงสาวใกล้คลอดเด็กอ่อนผู้ป่วยเสียชีวิตกระทันหันกว่า500ครอบครัวตอนนี้ช่วยชีวิตออกมาได้แล้วกว่า100คนในพื้นที่ที่ติดกับคลองร1นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องด้วย
ส่วนทีมของฝันดีฝันเด่นทีมงานใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันก็เอาเรือพายเข้าไปในชุมชนพื้นที่ประสบอุทกภัยทยอยพาชาวบ้านออกจากพื้นที่ด้วยความทุลักทุเลนะครับแล้วบางช่วงเนี่ยยังต้องเผชิญกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักด้วยเนี่ยขับรถยกสูงลุยน้ำท่วมไปเลยนี่เป็นเพียงการช่วยเหลือส่วนหนึ่งของจิตอาสาและหน่วยงานภาครัฐที่พยายามจะเข้าพื้นที่ไปช่วยเหลือคนที่ติดค้างอยู่ข้างในออกมาให้เร็วที่สุดนะครับยังมีชาวบ้านอีกจำนวนมากจริงๆที่ตอนนี้กำลังรอคอยความช่วยเหลือกันอยู่ครับดูได้จาก2แพลตฟอร์มที่เปิดให้ผู้ประสบภัยลงทะเบียนอย่างแพลตฟอร์มจิตอาสา .care เนี่ยคุณผู้ชมครับก็จะเห็นได้เลยว่าในเทศบาลเมืองหาดใหญ่เนี่ยนี่คือสีแดงๆที่เต็มไปหมดเนี่ยคือพิกัดที่มาขอความช่วยเหลือผ่านแพลตฟอร์มจิตอาสา .care นะคือจุดสีแดงเต็มไปทุกตรอกซอกซอยและนี่คือพิกัดคนขอความช่วยเหลือเข้ามาครับเช่นเดียวกับแพลตฟอร์มนี้ครับอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่นิสิตวิทยาการคอมพิวเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทำขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้เหมือนกันครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ความเดือดร้อนให้หน่วยงานภาครัฐ ได้รับทราบและก็เร่งให้ความช่วยเหลือซึ่งก็มีการตอบรับจากผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาแล้วนะครับและถ้าเกิดสังเกตดูจะเห็นได้ว่าข้อมูลการแจ้งขอความช่วยเหลือทะลุเลข 2,000 กว่าคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่ช่วยเหลือไปได้แค่หลัก10คนเท่านั้นครับ
สำหรับภาพมุมสูงน้ำท่วมภาคใต้เห็นได้ชัดเจนค่ะว่าเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้หลายจุดเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะจุดที่เป็นลานจอดรถเนี่ยโอ้โหมองเห็นแต่หลังคาเท่านั้นขณะที่จุดให้การช่วยเหลือของทหารตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมที่จะจัดทำโรงครัวนะคะเพื่อเอาอาหารไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยแต่ว่าบางพื้นที่เข้าไปแจกจ่ายยากเหลือเกินค่ะเห็นบอกว่าจะต้องนำเฮลิคอปเตอร์
ครับ
รอกระเช้าเพื่อที่จะนำบรรจุข้าวปลาอาหารสิ่งของจำเป็นรวมถึงน้ำดื่มไปส่งให้กับผู้ประสบภัยแต่เมื่อวานนี้ขึ้นไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยจริงๆแต่วันนี้เนี่ยคือฝนตกน้อยลงแล้วก็ต้องรอดูว่าเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกนะคะจะขึ้นบินได้หรือไม่ค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ